ขับรถในออสเตรเลีย สิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ก็คือ ตานี่ต้องไว ไวก็คือเบิ่งป้ายข้างทาง ป้ายที่จำกัดความเร็ว ว่าเส้นเนี่ย จำกัดความเร็วที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซี้นะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่ง ก็อาจจะเป็น 80 หรือว่า 40 หน้าโรงเรียน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหน้าโรงเรียนนี่ เฮาแล่นมา 60 แม่นบ่ ฮอดหน้าโรงเรียนปุ๊บ เราก็จะเห็นป้ายความเร็ว จำกัดความเร็วหน้าโรงเรียน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตอนเช้าก็จะอยู่ที่ 2 โมงเช้าถึง 9 โมงครึ่งเช้า ช่วงบ่ายก็จะอยู่ที่บ่าย 2 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น เท่านั้นค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินระยะทางไกลนะคะ หน้าโรงเรียนก็คือหน้าโรงเรียนจริงๆ ถ้าโรงเรียนข้างหน้าไม่ยาว สมมติว่าหน้าโรงเรียนติดถนนประมาณ 50 เมตรเนี่ย เขาก็จะจำกัดความเร็วอยู่แค่ 50 เมตร ช่วงหน้าโรงเรียน ก็จะมีป้ายบอกว่าสิ้นสุดการจำกัดลิมิต 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ส่วนมากถ้าเราขับรถผ่านช่วงหน้าโรงเรียนเนาะ ที่เป็นช่วงเวลาที่เขาจำกัดความเร็วอยู่ที่ 40 เนี่ย ไฟก็จะแดงแวบๆๆๆขึ้นมาเลยนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ ตรงป้ายวงกลมตรงเนี้ย ไฟสิทำงานเลย แวบๆๆๆๆเลย แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือถ้าเราไม่ชินทาง ตานี่สิต้องเร็ว เร็วก็คือเบิ่งป้ายจำกัดความเร็ว เพราะว่าถนนแต่ละเส้นน่ะ ความเร็วเขาจำกัดไม่ได้คงที่นะคะ แม้แต่กระทั่งว่าเส้นมอเตอร์เวย์ เส้นมอเตอร์เวย์ที่ออสเตรเลีย ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ จะอยู่ที่ 90 100 110 เขาจะติดป้ายอย่างชัดเจน ช่วงนี้คุณวิ่ง 90 พอเราเห็นป้าย 90 ปุ๊บ เราวิ่ง 90 ไม่เกินนั้น หรือช้าสุดก็คือ 85 อย่าต่ำกว่านั้น ต่ำกว่านั้นคุณก็เจอเหมือนกัน เขาก็ผิดกฎนะคะ คุณจะขับช้าไม่ได้ ขับช้ากว่านั้นไม่ได้ ทีนี้เราต้องตาไว ก็คือ 90 กิโลเมตรนี่ อาจจะแค่ประมาณ 200 เมตร หรือประมาณ 1 กิโลสินะ สักพักหนึ่งเขาก็จะเพิ่มแล้ว 100 110 อย่างเงี้ยค่ะ ตานี่ต้องไว ถ้าเราไม่ชินถนน แต่ถ้าชินถนนเราจะรู้ว่าช่วงนี้ถึงช่วงนี้เขาลิมิตแค่นี้อย่างเงี้ยค่ะ พอจะใกล้ ถ้าเราวิ่งในถนนมอเตอร์เวย์นะคะ พอจะใกล้สี่แยกไฟแดง เขาจะเริ่มลด speed ลง เราจะรู้แล้วว่าอ๋อข้างหน้ามันจะมีแยก มันจะมีสี่แยกไฟแดง เขาก็จะลดประมาณ 80จะถ้าสมมติว่าวิ่งเขาจำกัดอยู่ที่110ถ้าจะเริ่มถึงใกล้ใกล้สี่แยก เขาก็จะเริ่มเปลี่ยน 90 80 ถ้าใกล้จริงๆก็คือ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างนี้ค่ะว่าแมนเขาไม่ได้แบบว่ามอเตอร์เวย์110ตลอดคือไม่ใช่ ขับรถในออสเตรเลียในรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ย ถ้าเรากฎจราจรเป๊ะ คือขับตามกฎจราจรที่เขากำหนดเป๊ะ ความปลอดภัยจะสูงมาก อันนี้ก็เอามาบอกให้ฟังเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะทยอย เอามาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง เรื่องการขับรถในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ขอบพระคุณที่ทุกท่านที่มารับชมนะคะ วันนี้ถือโทรศัพท์อีกข้างหนึ่งตั้ง <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ ที่มารับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ